มี เอฟ ซี บอกว่า องุ่นไชมัสกัส ต้องใส่ช่องฟิตถึงจะอร่อย อ่ะ ซื้อมาแล้วนะคะวันนี้ มา อุ้ย ใส่ไปเลย นี่ เดี๋ยวรอแข็งแล้วจะลองเอามากินดูนะคะ คลิปที่แล้ว บีกินอะไรนะ ไชมัสกัสไปมีคนบอกว่า คุณบีลองเอาแช่ช่องฟิตดู โอ้แช่มาแล้วนะคะ เห็นไหมหล่นไปแล้ว บีลืมอย่างหนึ่งค่ะ คือ ลืมล้างก่อนแช่ <laughs> ปัญหาก็คือมันคงจะเอาไปล้างไม่ได้ ก็เลยจะแก้ไขด้วยวิธีการใช้ทิชชู่เช็ดเอา อ่ะ มาลองกินกันดู บีก็ไม่เคยกินนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหลทุกคน ลูกใหญ่ บีซื้อมาแบบ แบบที่เขา ตัดเป็นอันเล็กๆแบบเนี้ย เป็นเศษมันนะคะ มันจะถูกหน่อยนึง ราคาอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ เยน หนึ่งร้อยก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาท อืม อืม มันจึ้งมาก ทุกคน ทำตามค่ะ ผ่าน สิบผ่าน อืม อืม มันเหมือนไอศกรีมที่เขาวางขายอยู่เลย อร่อยมาก หวานฉ่ำ อืม อืม ทุกคนอร่อยไม่ไหว อร่อยจริง แต่ว่ามันจะแข็งหน่อย อืม อืม เย็น เป็นไอศกรีมได้เลย อร่อยมาก แซ่บมาก อืม ผ่าน โอเค ขอบคุณที่แนะนำกันเข้ามานะคะ อืม ยิ่งโดน ยิ่งแช่ฟิตยิ่งหวาน เหมือนกินน้ำตาลเลยทุกคนหวานจริงๆหวานมาก พอเขาแช่ฟิตแบบนี้เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อทรายเลยนะคะ อืม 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 ใครเป็นคนคิดเนาะ ต่อไปนี้อาจจะซื้อมาอีก <laughs> โอเคค่ะ ผ่านค่ะ